ค่ะ
แหมแหมอย่างนี้พาไปคุกเลยไหม
เอาหน่าใจเย็นๆพี่ๆเดี๋ยวน้องก็ว่าจะไปหาอาหารมาให้ท่านพี่เหมือนกันเจ้าค่ะให้มันไปเถอะนะ
อ่าก็ได้ก็ได้ระวังตัวด้วยล่ะสองคนสินสมุทรน้องผีเสื้อ
ขณะที่สินสมุทรหนีออกมาเล่นนอกถ้ำอย่างเพลิดเพลิน ก็พบกับฝูงปลามากมาย
โอ้โห ปลาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็ปลายุทธอันนี้ก็ปลานิลาอันนี้ก็ปลาวุธ จับตัวไหนดี เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวเป็นคนหางเป็นปลาเขาเรียกว่าตัวอะไรครับเด็กๆ ถูกต้องครับ จับเป็นน้องพอเลยดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะข้าบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ จับได้แล้ว มามาตามข้ามา
ระหว่างนั้นพระอภัยมณีก็เดินสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆจนเจอกับกองกระดูกกองใหญ่
เอ๊ะถ้ำของเราก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะนั่นมันกองกระดูกกองใหญ่นี่มาอยู่ที่ถ้ำของเราได้ไง หรือว่าที่จริงแล้วเมียของเราจะเป็นยักษ์ โอ้ต้องใช่แน่ๆเลย
ระหว่างนั้นสินสมุทรออกไปจับเงือกมาให้พระอภัยมณี
เสด็จพ่อลูกจับปลามาให้แล้ว
อ้าวลูกไปจับปลาพวกนี้มาได้ยังไงข้าขอโทษแทนลูกข้าด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่ท่านปล่อยข้าลงทะเลก็พอ
อืมปล่อยเงือกลงทะเลเหรอ ได้สิได้สิแต่มีข้อแม้เจ้าต้องพาข้าและลูกหนีออกไปจากนางยักษ์
ได้สิ แค่ท่านออกอุบายให้นางไปจำศีลสักสี่ห้าวัน แล้วข้าจะพาท่านหนี
ก็ได้ก็ได้เอาล่ะ สินสมุทรพาเงือกทั้งสองไป ไปหลบซ่อนที่อื่นก่อน
พะยะค่ะ
ในคืนพระจันทร์เต็มดวง นางยักษ์กับพระอภัยมณีเตรียมตัวจะเข้านอน
โอ้คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงสวยมาก
จริงเจ้าค่ะ
บรรยากาศก็ดีดีเราเข้าห้องกันเลยไหม
เอาเลยเจ้าค่ะ
เอ๊ะ น้องผีเสื้อ พี่ว่าคืนนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับเลย เจ้าช่วยร้องเพลงกล่อมให้พี่นอนหลับหน่อยได้ไหม
ได้สิเจ้าค่ะเดี๋ยวน้องจะร้องเพลงที่แม่เคยกล่อมให้ลูกนอนตอนเด็กๆนะเจ้าค่ะ
โอเค เซ็กซี่ โอ้คนเยอะขนาดนี้ แล้วเราจะเดินทางกันไปยังไงล่ะ
ให้สินสมุทรขี่หลังข้าไปส่วนท่านไปกับลูกสาวของข้าแล้วกัน
โอ้สวยแบบนี้ข้าชอบ ออกเดินทางกัน
ทั้งหมดพากันเดินทางไปยังเกาะแก้วพิสดารจนเวลาล่วงเลยไปสี่วัน นางผีเสื้อสมุทรก็เดินทางกลับถ้ำของตน ณ เกาะแก้วพิสดาร
เอ๊ะ หายไปไหนกันหมดนะ สีสมุทร พี่ไพ เมียกลับมาแล้วนะคะ สีสมุทร พี่ไพ เมียเมียกลับมาแล้วนะคะ อยู่ไหนกัน
นางผีเสื้อสมุทรตามหาสามีกับลูกจนทั่ว แต่ก็ยังไม่พบ นางโกรธมากจึงแปลงร่างเป็นยักษ์แล้วออกทะเลตามหาทันที
น้อยพวกนี้ทำให้ข้าโมโหไปทั่วเลย ได้ เด็กๆ เห็นผัวกับลูกข้าไหม ฝั่งนี้เห็นไหม ฝั่งนี้ล่ะ เฮ้ยข้ามองไม่เห็นทำไมข้ามองไม่เห็นนะข้าโดนขนาดนี้แหละ เห็นไหม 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 ทำไมมองไม่เห็นวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
ใส่ให้เด็กเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยผัวกับลูกข้าดิ ใครมาขวางทางผัวกับลูกข้าอย่างนี้
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
นางผีเสื้อสมุทรได้ไล่ตามฝูงของปลาอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรได้จับพ่อแม่ของเงือกมาหักคอจนตาย
นี่เลย แกใช่ไหมที่พาผัวลูกข้าหนี ตายไปเถอะ แก ตายไปเถอะ
ขณะนั้นฤาษีได้นั่งสมาธิเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงรีบเข้ามาช่วยพระอภัยมณีกับนางเงือกขึ้นมายังเกาะแก้วพิสดาร
ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารู้ข้าเห็นข้ารู้จัก นางผีเสื้อเอ้ยเจ้าเป็นยักษ์เจ้าจะมาสร้างเวรสร้างกรรมอีกทำไม หน้าตาของเจ้าก็ดูน่าเกลียดน่ากลัวดูไม่ได้เลย น้อยแกบังอาจมาว่าข้า ตายไปเถอะ
น้องจ๋า พี่ว่าน้องอย่าทำร้ายใครอีกเลยพี่ขอละ
พี่พายกลับมาอยู่กับน้องเถอะนะน้องรักพี่พายนะ
พี่เป็นคนน้องเป็นยักษ์อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก
ได้สิเจ้าคะถ้าพี่กลับไปคราวนี้พี่จะให้น้องแปลงกายเป็นยายาอุรัสยาหรือไม่ดาวิกาได้คะ
พี่ว่าน้องกลับไปเถอะ
ไม่กลับ
นางผีเสื้อสมุทรได้ยินก็โกรธมาก เดินเข้ามาเพื่อทำร้าย แต่ว่าฤาษีได้ร่ายเวทมนต์ทำให้นางยักษ์ไม่สามารถเข้ามายังเกาะแก้วพิสดารได้
หยุดนะนางยักษ์สมูฉี ข้าไม่หยุดหรอกถ้าเจ้าไม่หยุด เจ้าจะเจอคาถาว่าเอ๊ะเอ๊ะ ข้าไม่กลัวหรอกคาถาบ้าบออะไรของเจ้า ถ้าไม่กลัว จัดมาเด็กๆ โอ้ยโอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยโอ้ย เป็นยังไงล่ะ
พี่ว่าน้องกลั ไปเถอะ ถ้าน้องไม่กลับพี่จะเป่าปี่ไล่น้อง
เมื่อพระเมื่อพระอภัยมณีเห็นว่านางยักษ์ไม่มีทางไปแน่จึงเป่าปี่ เมื่อนางยักษ์ตาย พระอภัยมณีก็อาศัยอยู่กับนางเงือกที่เกาะแก้วพิสดารอย่างมีความสุข
น้องเงือกจ๋า เมียพี่ก็เพิ่งตายไป พ่อแม่น้องก็ตายไปเสียแล้ว น้องไม่เหลือใครแล้วเจ้าค่ะ อย่ากลัวไปเลยน้องเงือก พี่จะอาสาดูแลน้องแทนพ่อแม่ของน้องเอง สัญญานะคะ สัญญาจ้ะ สวยขนาดนี้
และแล้วละครเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรก็จบลงโปรดติดตามตอนต่อไปในปีการศึกษาหน้าขอบคุณค่ะ